ชีวประวัติคติธรรมและปฏิปทาของพระสุทธิธรรมรังสี คัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโรเสนอ ตอนที่ 35 เรื่อง จำพรรษาวัดควนมิตรจังหวัดสงขลา ท่านพ่อลีธรรมทโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าเชื่อความดีแล้วไม่ต้องกลัวจนถ้าเชื่ออาจารย์แล้วต้องทำตามอาจารย์สิถึงจะถูกต้อง ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมทโรได้เล่าต่อไปอีกว่า ท่านพ่อลีพักอยู่ที่ภาคใต้อย่างไม่ค่อยสบายใจนักเพราะมักจะมีคนไม่ดีมาติดต่อให้ช่วยอยู่เสมอที่ช่วยไปแล้วก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าให้ความช่วยเหลือแก่พวกโจร ดังนั้น ท่านจึงออกเดินทางไปยังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปนมัสการพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของท่านที่เกี่ยวข้องกับพระบรมธาตุมาหลายภพหลายชาติ จากนั้น องค์ท่านจึงเดินทางต่อไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เข้าไปพักอยู่ที่ป่าช้าปักกิม ซึ่งมีสภาพรกร้างและเงียบสงัดเหมาะในการเจริญภาวนาดี ขณะที่พักอยู่ไม่กี่วันพระมหาแจ้วซึ่งเป็นเพื่อนของท่านได้ติดตามท่านจนพบ และได้ชวนกันออกเดินทางไปวิเวกตามตำบลต่างๆจนใกล้จะเข้าพรรษา จึงได้ไปพักจำพรรษาอยู่ที่วัดควนมิตร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในปีพุทธศักราช 2494 เป็นพรรษาที่ 25 ในขณะนั้นอายุขององค์ท่าน 46 ปี ในตลอดพรรษานั้นได้ทำการอบรมญาติโยมและพระเณรแทบทุกคืน จนทุกคนมีความเข้าใจในการปฏิบัติธรรมพอสมควร วันหนึ่ง สามีภรรยาซึ่งมีอาชีพทำสวนยางทำยางขายได้วันละ500 บาทสามีได้เงินมาก็นำไปเล่นหวยเถื่อนหวยใต้ดินจนหมดเนื้อหมดตัว ในที่สุด ก็มาบอกภริยาว่าจะต้องขอสวนยางไปจำนองเขา ภริยาโกรธมากด่าว่าสามีด้วยประการต่างๆสามีขัดใจจึงไปหาท่านพ่อลี เข้าไปนั่งยกมือไหว้แล้วกราบขอให้ท่านพ่อบอกหวย3ตัวแน่ๆสักครั้งหนึ่ง โดยเขาพูดว่า ท่านพ่อผมเต็มที่แล้ว ถ้าท่านพ่อไม่ช่วยคราวนี้ก็ไม่มีโอกาสได้รอดตัวกับเขาละ ขอให้ท่านพ่อโปรดสักคราวเถิด ท่านพ่อก็ถามว่าโยมมีลูกกี่คนล่ะแต่แก่คนนั้นก็ตอบว่ามี5คนครับท่านพ่อก็ถามอีกว่าลูกผู้ชายกี่คนแกก็ตอบว่า3คนครับผู้หญิงกี่คนล่ะแกก็ตอบว่า2คน แต่แก่นั้นกลับไปก็ไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งเลข532เพราะจะมีลูก5คน แล้วก็ผู้ชาย3คนผู้หญิง2คน แกก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลข532เผอิญถูกรางวัลที่2พอภริยารู้ว่าสามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2ก็ดีใจใหญ่ ตอนนี้สามีจะด่าจะว่าให้รุนแรงอย่างไรก็ไม่โกรธไม่เถียงเลยกลับนั่งอมยิ้มทั้งวัน ในเรื่องนี้ท่านพ่อลีบอกว่า ถ้าเราไม่โปรดเดี๋ยวมันก็จะฆ่ากันตาย นี่คือความเมตตาและวิถีจิตที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าด้วยอนาคตังสยาน หลังจากออกพรรษารับกฐินแล้ว ท่านได้ธุดงค์กลับมาพักที่เขาควนจง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้กับบ้านคลองเรียน ต่อมาได้เดินทางไปพักยังหมู่บ้านทุ่งโพตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ในสมัยนั้นยังมีพวกโจรจีนคอมมิวนิสต์อาละวาดอยู่มากเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านในยามค่ำคืน ตอนกลางวัน มีผู้คนสนใจในการทำบุญกันมากมายแต่พอค่ำลงก็พากันรีบกลับบ้านโดยบอกว่ากลัวพวกคอมมิวนิสต์มาปล้น คืนหนึ่งท่านพ่อก็รับรองกับพวกโยมว่า ขอให้พากันมาฟังเทศน์ฟังธรรมเถิดรับรองว่าคืนนี้ไม่มีอะไร พอตกค่ำก็มีคนมาฟังเทศน์กันเต็มไปหมด จึงได้เทศนาอบรมสอนพวกโยม ปรากฏว่าคืนนั้น ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆ จากเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านพูดย่อมเป็นจริงเสมอ ทำให้ชาวภาคใต้เคารพและเชื่อฟังท่านพ่ออย่างมากขึ้นโดยลำดับ ต่อมาท่านพักอยู่ที่ป่าช้าปักกิมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเดินทางย้อนกลับมาทางจังหวัดนครศรีธรรมราชแวะเยี่ยมสำนักปฏิบัติที่อำเภอร่อนพิบูล เดินธุดงค์ต่อเรื่อยมาจนถึงอำเภอทุ่งสงและพักอยู่ที่เขาถ้ำทะลุอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นองค์ท่านจึงเดินทางต่อมายังจังหวัดชุมพร ขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟจังหวัดเพชรบุรี เมื่อองค์ท่านเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ทราบข่าวว่าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์มีจดหมายติดตามให้องค์ท่านกลับไปพบที่วัดบรมนิวาสกรุงเทพ ไม่ว่าท่านพ่อลีจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด องค์สมเด็จท่านจะให้คนติดตามให้ท่านพ่อกลับไปหาที่วัดบรมนิวาสเสมอ เพราะแต่ละครั้งที่สมเด็จได้สนทนาธรรมกับท่านพ่อลีจะเห็นความวิเศษและอัศจรรย์ในทางศาสนาเสมอ ท่านพ่อลีจึงเดินทางกลับไปยังวัดบรมนิวาสตามพระบัญชาของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หลังจากนั้น ท่านจึงได้จำพรรษาทางภาคเหนือ